ที่ไปแชร์กันในออนไลน์บอกเรื่องนี้ถึงผมเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่น่าตั้งข้อสังเกตแล้วก็ส่งนักข่าวไปสำรวจตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีนบุรีตามคลิป ซึ่งมีการแชร์กันนี่แหละฮะ โดยมีการเขียนข้อความเป็นทำนองว่าตำรวจมาจับ คนขี่มอเตอร์ไซค์แว้นอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยโดยรวมนะฮะ และปรากฏว่ามีตำรวจคนหนึ่งมักจะหยิบปืนขึ้นมาขู่แต่ไม่เคยยิงแต่วันเกิดเหตุ เกิดหยิบปืนขึ้นมาขู่แล้วเกิดยิง แล้วปรากฏว่ามีชาวบ้านซึ่งอยู่แถวนั้นโดนลูกหลงไปสองคน เป็นเด็กคนหนึ่งโดนเข้าที่รักแร้อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายโดนเข้าที่เข่า
โดนเข่า ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตำรวจ ไม่ดูดำดูดี
ไม่พาไปส่งโรงพยาบาลบอกว่าไม่ใช่หน้าที่
ขณะที่ก็บอกว่าไม่ได้ทำแต่ชาวบ้านอยู่ตรงนั้นก็ชี้บอกตำรวจคนนี้ยิงตำรวจคนนี้ยิง เป็นคลิปที่มีการแชร์กันก่อนหน้าเนี่ยนะฮะ
นี่คนเจ็บตำรวจยิงตำรวจยิง มันโดนปืน ตำรวจยิงตำรวจยิง ตำรวจยิง นี่ตำรวจมีนบุรีตำรวจมีนบุรียิง คนนี้ยิงคนนี้ยิงคนนี้ยิง คนนี้ยิงคนนี้ยิง เห็นเห็น ไม่เขาเขาต้องเรียกหาหมอ
ล่าสุดนะครับผู้กำกับโรงพักมีนบุรีพันตำรวจเอกกันชนอินทารามรับแล้วนะครับว่า พร้อมจะรับผิดชอบนะครับเป็นอุบัติเหตุจากปืนของตำรวจลั่นนะครับ โดยบอกกับนักข่าวนะครับว่าเมื่อสิบมีนาตอนหกโมงเย็นตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามของโรงพักแปดนาย
กำลังประมาณแปดนายนะครับก็ไป
ไปตั้งจุดป้องกันเหตุบริเวณทางกลับรถใต้สะพานข้ามคลองคลองสามวา
ไปตั้งจุด จับ คอยทำการป้องกันเหตุ
ซึ่งปฏิบัติเป็นประจำ
ตรง ทางกลับรถ
มีมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยขับมาด้วยความเร็วเมื่อเห็นตำรวจก็พยายามจะแหกด่าน
ใต้สะพาน ข้ามคลองสามวา ซึ่ง จุดนั้น
ตำรวจก็เตรียมพร้อมสกัดปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้พยายามจะพุ่งชน เจ้าหน้าที่ต้องชักปืนขึ้นมาขู่และพยายามจะดึงกระเป๋าสะพายของคนขี่มอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าด้วยความเร็วของรถทำให้เสียหลัก ทำให้ปืนลั่นหนึ่งนัดจนมีผู้บาดเจ็บสองรายจริงๆหลังจากนั้นส่วนหนึ่งได้ตามจับรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เรียกรถมูลนิธิเพื่อนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ผู้กำกับบอกว่าสน.มีนบุรียินดีรับผิดชอบทั้งหมด
เบื้องต้นได้ดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะคะแล้วก็ในระหว่างการรักษาตัวก็ได้เข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บแล้วก็มีการพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจว่าตำรวจไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายประชาชนค่ะ
ฟังเสียงดูครับ
ก็ปรากฏว่าเขาก็มาด้วยความรวดเร็วแล้วก็จะพุ่งชน นะครับดาบสมพงษ์แกก็เลย ชักอาวุธปืนขึ้นมาแล้วก็เอามือพยายามดึงกระเป๋าสะพายของเขาไว้แต่ปรากฏว่าด้วยความแรงของรถทำให้แกเสียหลักนะครับพอแกเสียหลักปุ๊บมือที่ถืออาวุธปืนมันก็เลยลั่นลงพื้น พอลั่นลงพื้นก็ปรากฏว่าเศษของอาวุธปืนต่างๆก็ปรากฏว่ากระเด็นไปโดนประชาชนที่เดินผ่านมาสองท่านบางฝ่ายก็รีบสกัดจับแต่ก็คงจะไม่ทันเพราะมันหลบหนีไปได้เราก็เลยรีบเรียกรถมูลนิธิ นะครับให้มานำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลผลการเอ็กซเรย์ออกมาก็ไม่ถูกจุดสำคัญแต่อย่างใดแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกกระสุน ทั้งลูกอะไรเงี้ยก็คือเป็นเศษกระสุนสน.มีนบุรีเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับดูแลค่ารักษาพยาบาลก็เอากระเช้าไปเยี่ยมเขานะครับแล้วก็พูดคุย กันในลักษณะที่ว่า สร้างความเข้าใจว่าเออไม่ใช่ตำรวจจงใจยิงประชาชนตามที่คลิปออกมานะครับเพราะว่าถ้าตำรวจจงใจยิงประชาชนก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อ
คือปืนลั่นลงพื้นแล้วก็กระดอนไปโดน สองคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้กำกับยังบอกด้วยนะครับว่านอกจากจะรับผิดชอบทุกประการแล้วตำรวจที่ทำปืนลั่นก็จะสอบสวนข้อเท็จจริงอีกอย่างละเอียดเบื้องต้นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ข้างนอกให้มาอยู่งานธุรการแล้วเนี่ยนะครับ ขณะที่ฝ่ายของญาติของเด็ก รวมถึงผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยน้องไบรท์
คุณสุกัญญานะคะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเข้ามาดูแต่คุณสุกัญญาบอกตำรวจไม่ได้ช่วยอะไรก็มีการจ้างมอเตอร์ไซค์ให้ไปส่งหลานสาวเอาไปที่โรงพยาบาลส่วนน้องเขยอีกคนหนึ่งชื่อคุณธวัชชัยที่โดนยิงที่หัวเข่าที่มีเศษกระสุนอยู่ที่หัวเข่าเนี่ยนะคะก็มีการไปกับรถกู้ภัยคือคุณสุกัญญาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยขอร้องตำรวจบอกว่าไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาลก่อนได้ไหมแต่เธอบอกว่าตำรวจตอบว่าไม่ใช่หน้าที่ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้เธอก็เลยตั้งคำถามมานะคะ
ฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ขึ้นมาเรื่องนี้ค่ะ
ตำรวจก็ ไล่ไล่แล้วก็แต่ตำรวจอะบิดหนีนะเอ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อะบิดหนีนะ ไม่ทันตำรวจก็เลยยิงยิงปืนลงพื้น แล้วก็โดนสองคนเนี้ยแต่ยิงแค่นัดเดียวนะ
ทำปืนลั่นเลยอย่าง
ไม่ใช่เลยตำรวจไม่ได้ทำปืนลั่นเลยเพราะเขาจะคือก่อนหน้านี้จังหวะนั้นนะเขาฟักปืนขึ้นมาหลายรอบแล้วไงเพราะว่าเขา เขายิงเลยไม่ใช่ลั่นยิงเลยแต่เขายิงลงพื้นไงเขาไม่ได้ถ้าเขาจะขู่ ทำไมไม่ยิงขึ้นฟ้าตำรวจก็เข้ามาเหมือนกูเข้ามากันอ่ะกูเข้ามากูเข้ามา แต่ไม่ ไม่ได้ช่วยอะไรน้องเขา
กู้ชีพ
ไม่ใช่
ก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไป
คือตอนแรกอ่ะบอกให้ ตำรวจอ่ะช่วย หิ้วน้องเขาขึ้นไปรถก่อนได้ไหมไปส่งก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขาเขาไม่มีหน้าที่ตรงนี้แต่อยากจะบอกว่าถ้าไม่มีหน้าที่ตรงนี้ตำรวจที่ช่วยเด็กจมน้ำอ่ะตำรวจที่ช่วยคนคลอดในรถแท็กซี่ล่ะทำไมเขาทำได้ล่ะทำไมคุณไม่มีหน้าที่ตรงนี้แค่พาคนป่วยไปโรงพยาบาลแค่นี้นะ
นี่ก็เป็นเรื่องความ รู้สึกกันเนี่ยนะครับญาติบอกนะครับคนที่ถูกกระสุนเข้าที่เข่าเนี่ยบอกว่ามีเศษตะกั่วอยู่ที่หัวเข่าสี่จุด โดยที่ตอนนั้นออกมาอยู่หน้าบ้านเพื่อดูแลเด็กๆเกิดเหตุการณ์พยายามจะเดินกลับบ้านแต่เจ็บจนทรุดลงไป ขณะที่อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เด็กอายุสิบสามขวบเป็นเด็กผู้หญิงก็ถูกกระสุนบริเวณรักแร้ด้านซ้าย ก็มีการฝากไปถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับว่าแหมคือในจุดที่มันเป็นจุดชุมชนเนี่ยให้ระมัดระวังเนี่ยน้องไบรท์ฟังเสียงดูฮะ
ใกล้ถึงผมผมก็จะเดินหนีเข้าบ้านเขาก็ยิงเข้ามาเลย แล้วผมก็ยิงเข้ามาเลยครับยิงเข้ามาผมก็ทรุดลงไปแล้วทีนี้
คือรู้ตัวว่า
รู้ตัวว่าโดนแล้วแล้วก็ทรุดลงไปเลย หลังจากนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคนก็มาช่วยกันเยอะแยะหมดเลยแต่ตำรวจไม่มีมาช่วยเลย
ตำรวจไม่มา
ไม่มีมาช่วยเลยครับ ไอ้คนยิงก็ไม่มาช่วยเหมือนกัน ก็มีไปบ้างก็มีไปดูเราบ้าง เขามี ก็พูดคุยอะไรนิดๆหน่อย เขามาไปดูดูเรื่องแผลอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรมากได้ยังไงเพราะผมถูกยิงอย่างนี้ ก็อยากฝากฝากบอกตำรวจด้วยว่าตั้งด่านให้ดูดีๆหน่อยว่า เขาหนีเขาหนีเพื่ออะไรเขามีอาวุธไหมไม่ใช่อยู่ดีก็ปืนมาวิ่งไล่ยิงคนอื่นเขา แล้วดูด้วยสถานที่เขาว่าปืนมาไปสถานที่ยังไงว่าเป็นชุมชนหรือว่าเป็นถนนอะไรใหญ่ๆกลัวไปโดนพลาดโดนโดนเด็กมาเสียชีวิตอ่ะมันจะยุ่งยุ่งยิ่งกว่านี้อีก
ยังไม่รู้สึกตอนนั้น ยังยังไม่รู้สึกเดินไปหาพี่ก่อน แล้วพักก็รู้สึกปวดปวดแล้วเดินไปหาพี่สาวอีกคนนึง แล้วก็บอกว่าเจ็บก็ไม่ค่อยเป็นไรมากแค่ มีอะไรฝังอยู่ข้างใน เฉยๆแต่เขานัดไปตรวจอีกทีวันศุกร์กับวันจันทร์ ใช่พร้อมกันนะ
เป็นสิจ้ามีอะไรฝังอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ
อืม
คือนิดเดียวมันถ้าเป็นอุบัติเหตุวันนั้นถ้าเกิดอันนี้ข้อมูลมันไม่ตรงกันนะฮะแต่สมมติว่าตำรวจที่เกิดเรื่องถ้ามันมันอย่างนั้นก็เข้าไปรีบช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
ความรู้สึกมันก็จะไม่รุนแรง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงหน้ากลับมากฎหมายเงินกู้สองล้านล้านและปฏิกิริยาจากที่ข้างต่างๆครู่เดียวครับ